สวัสดีค่ะทุกคน อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆนะคะ พาทุกคนเลย ทุกคนเลย มาเดิน เรียกว่าเป็นการชมสินค้าสวยงาม อันนี้ ยี่สิบบาท ยี่สิบบาท สวยนะคะ ยี่สิบบาทนะคะ ที่ ห้างโลตัสแครายนั่นเอง มันจะมีช็อป เอ่อ เรียกว่าเป็นซุปเปอร์ช้อปปิ้งกันเลยทีเดียว วันนี้เราไม่ได้เอาไมค์ ไมค์ติดปกเสื้อมาด้วย เราจะพาคุณไปเข้าไปในร้านนี้ นะคะ ของสวยงามเยอะแยะเลยแหละ แล้วก็ไม่แพงด้วย เมื่อวันก่อนนี้เรามาเอาหมอนข้างเป็นตุ๊กตาเป็นเท้าน้องแมวไปหนึ่งอัน ร้อยเก้าสิบเก้าบาท แล้วก็ได้เข็มกลัด ได้เข็มกลัดติด เอ่อ ติดฮิญาบนะคะ เวลาเราคลุมฮิญาบ เราก็ต้องมีเข็มกลัดเยอะๆให้เลือก เราจะได้สนุกกับการคลุมผ้าที่สวยงามนั่นเองนะคะ สวยมาก อันนี้ อันนี้เป็นล็อก เป็นล็อกน้องหมาน้องแมวนะคะ เห็นไหม เห็นไหม สวยงามมากๆ แต่เมื่อวานนี้เราลืมถ่าย กลับไปถึงบ้านเราก็ยังคิด คิดขึ้นได้ว่า เอ้า ลืมถ่ายมาฝากเพื่อนๆกัน สวยงามมากๆเลยนะคะ แต่วิดีโอของเราอาจจะสั้นไปหน่อย เราไม่ไลฟ์สดนะคะ เยอะมากค่ะ เยอะมากนะคะ เราเป็นผู้หญิงเราจะต้องมาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ถ้าวิดีโอมันสั้นไปก็ไม่เป็นไรเนาะ เรา เอาหลายๆคลิป อันนี้ร้อยเก้าบาทค่ะทุกคน เป็นเกี๊ยะ เป็นเกี๊ยะ เกี๊ยะญี่ปุ่นนะคะ ร้อยเก้าบาท อันนี้ร้อยสี่สิบเก้าค่ะ ร้อยสี่สิบเก้า อันนี้ร่วงมาจากไหนเอ่ย เอ๊ะ คลิปจะจบแล้ว เร็วๆๆๆๆๆๆ เมื่อวานเรามาเอาหมอนข้างตรงนี้ เป็นเท้าน้องแมวนะคะ นี่แบบนี้ค่ะ เมื่อวานเราเอาไปแต่ว่ามันคนละสีนะ ร้อยเก้าสิบเก้านะคะ นุ่มมากค่ะ นอนกอดสบายมากเลย <laughs> สวยนะคะ สวยมาก เดี๋ยวเจอคลิปต่อไปนะ วิดีโอหมดเวลาแล้ว เดี๋ยวเจอคลิปต่อไปนะคะ